สวัสดียามมื้อแลงนะครับเด้อ ได้หยังกินแลงเนาะ หาปิ้งปลาพี่น้อง ไปปลาบู่ แฮงโพดบ่ไฟเนาะ ปลาบู่ ปลาบู่ ปลากด ปลากด กดน้อย พากันได้หยังกินแลงเนาะ หาเด้อ ปิ้งปลาตำแจ่วซื่อดอก เดี๋ยวเอาถ่านใส่จักหน่อยครับ พี่น้อง เอาขี้เถ้าใส่เลย บ่ผิดว่าเอาถ่านให้ เอาขี้เถ้าใส่ ให้มันไอ้นี่ ไข่เต็มท้องเลย นี่ไข่เต็มท้องเลย ปลาไอ้อันนี้ก็ไข่ตัวหนึ่ง นี่ไข่เต็มท้อง ผมคั่วตัวเดียว ผมเลยบ่คั่วเลย ท้องมันนะ เดี๋ยวไว้ให้มันแหมๆ จั่งมาไอ้อันนี้กัน พี่น้อง ตัวบ่ถืกไฟก็บ่ถืก <laughs> ถืกไฟก็ไหม้จวดๆ อยู่ นี่มันไปใส่อยู่เนาะ ค้างๆ ไว้ โอ้ มันเฉยว่ะ ปลาเลี้ยงบ่คือมันแนวนี้ หลุดบ่อเขามาบ่ คือมันจวดๆ ไฟลุกปุ๊บๆ ปลากดน้อยๆ นี่แต่ว่าไข่เต็มท้องพี่น้อง นี่นะ มันจวดๆ โอ้ย ไหม้ไปหางเลย เดี๋ยวสักพัก หอมห่วยๆ เลยพี่น้อง ปิ้งปลา ไข่เต็มท้องเลยเดี๋ยวนี้ ไข่หรือมันบ่ เป็นร่อนเป็นร่อน นี่นะผมบ่คั่วเลยดิ ตึบเลย นะ บ่คั่วเลย เพราะคั่วตัวหนึ่งน่ะ เห็นบ่ นี่ ตัวมันคั่ว ไข่มันผัดเต็มท้อง บัดตัวบ่คั่วผัดไอ้ขี้คือว่า <laughs> มันจั่งซั่นนี่เนาะ โอ้ ผู้เดียวกับหัวเราะผู้เดียวแหละ สนุกสนานกับสิ่งที่ผมเฮ็ด ผมมักโลกออนไลน์ แต่ก่อนก็บ่มักดอก บ่มีความรู้เนาะแต่ก่อน เฮ็ดไปงูๆ ปลาๆ ไป บัดนี้เริ่มฮู้ เริ่มหยัง เริ่มเก่งขึ้นแล้ว เริ่มเก่ง เริ่มไอ้อันนี้ก็ไปเรื่อยๆ เลยพี่น้อง ที่สำคัญ ภาคภูมิใจที่ว่าเฮาเงินในอากาศมันได้นะพี่น้อง เพราะว่าคนคือผมนี่บ่คิดบ่ฝันนะ ผมก็บ่คิดบ่ฝัน อยู่ ป.6 ขอลอเนาะ จากไอ้อุบล จากเอาหน้าจะรวย กับมาพี้ก็บ่ได้เรียนต่อเลยดิ อ่านออกเขียนได้ ตัวยากๆ เขียนบ่ได้ซ้ำดอก ผัดมาเอาดีมาอันนี้ทางโลกออนไลน์เนาะ เฮ็ดยูทูบมาเถิงเติบอยู่เด้ แอปแดงเฮ็ดมาคัก 5 ปี มาเฮ็ดเพจคราวเดียวผ่าน ฮู้เบิดเด้อบาดซุมื้อนี้เริ่มไอ้เครื่องไม้เครื่องมือแบบใดแบบใด ซุมื้อนี้ถึงอาจแต่ไอ้คำเว้าคำจามันสิบ่ได้เว้าแบ่งปันความรู้คือแต่ก่อนแล้ว แบบว่าเพลาๆ ออกอะนะ เพราะว่ายอดวิวมันบ่ค่อยดีของผม บัดนี้ เครื่องไม้เครื่องมือในเฟซบุ๊กฮู้จักเบิดนะซุมื้อนี้ ก็บ่แม่นเก่งดอก แต่ก็ฮู้นะ ครูพักลักจำ <coughs> ขยายเพจติบัด สองเพจ สามเพจ ถ้ามีผม มีคนเฮ็ดนำผมสิขยาย เพราะผมเปิดไปหลายเพจแล้ว ผมเปิดไปห้าเพจ หกเพจแล้ว มื้อหน้ามีครอบครัว มีเมีย มีหยังก็สิเฮ็ดหลายๆ ช่องเบิดเพิ่นนี่แหละ แต่มันก็ต้องขยันนะ มันคือฮ้อนแท้วะ พี่น้องได้เด้บาดนี้เนาะ พร้อมเฮิม ส่ำใดส่ำหนึ่งดึกมันเลยล่ะ ยังบ่ได้สุกปานใด สามสี่ตัว ห้าตัว มา มา แซ่บๆ นำกันนะครับเด้อ ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อครับเด้อ บ่ได้กินให้เบิ่งดอก สวัสดีครับ